เปิดเลยเนี่ย
เดี๋ยวไม่ซ่าเอ้ยโซดาสิงเอ้ยเขาไม่สปอนเซอร์
โอ้ย
ถามปะ
นี่แค่เริ่มต้นนะเนี่ย
ทิชชู่มึงมึงเกิดปีนี้ใช่ไหมเม้งปีชงอะ
ปีทอกูกับเบนทอ
เออถอดไม่ใช่ถอดถอดไม่ชงดิปีสองไง
เอาเหรอ ปีนี้ขานชง
ดูวะล่ะ
เฮ้ย
งั้นถอด
ดูวะล่ะ
งั้นถอด
มึงเนี่ยไอเนี่ย
ยัง
ยังไม่ถ่ายกันอีกไอ้ตัดสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการระบมหัวอีกแล้ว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  สวัสดีปีใหม่ย้อนหลังครับผม
สวัสดีปีใหม่ทุกคนครับ
เทปนี้น่าจะลงหลังปีใหม่ประมาณสองอาทิตย์แล้วสวัสดีวันเด็กแล้วกันเพราะว่าพรุ่งนี้วันเด็กขอสักบทกลเกี่ยวกับวันเด็กไหม
ไอเบนซ์เลย
เฉพาะช่องเรานี่ไงก็หนึ่งสองสามแล้วก็บทบทนี้ไอ้เบนสี่ไอ้เบนเปิดกรสี่ไงกรมันต้องมีสี่ไม่ใช่เหรอ
เด็กเอ๋ยเด็กดี
เดี๋ยว
มีตังค์ให้พ่อแม่
เอ๊ะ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 
ต่อ
<laughs>
ต้อง
แก้ผ้าให้แม่ดู
แฮ่
<laughs> อะไรเนี่ย
อย่าเพิ่งแหกได้ไหม
แม่เลยโอเคเข้าสู่เกมวันนี้ก่อนเกมนี้จะเกมคล้ายๆเก็บเกมหนึ่งที่เราเคยเล่นแล้วที่เราเคยเล่นนั้นคือเกมแก้วไหนเปรี้ยว
อ่า
แต่วันนี้เราจะมา adapt จากเกมนั้น
I can know me I get high ฉันรอตรงนี้ไม่มี sunshine
เป็นไร
โลกเลย
กลายเป็นแก้วไหนเกลือแก้วไหนน้ำตาลนะฮะกติกาจะง่ายๆนิดเดียวเลยนะฮะอย่างแรกคือใส่โซดาก่อนอย่างที่สองก็บีบมะนาวลงไปแล้วก็เตาะแล้วก็กินใช่ไหม
แก้วนี้จางยัง
เดี๋ยวไม่เทเหล้าเลยพี่
ทำยกตัวอย่างให้ดูกันง่ายๆ simple ก่อนคือเราจะนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเพราะว่าเอ้ยเอาอันนี้เป็นเกลืออันนี้เป็นน้ำตาลนะครับเพราะว่าเกลือกับน้ำตาลเนี่ยถ้าเกิดใช้มองตาเปล่าแบบมองมองผ่านๆอ่ะหลายคนอาจจะแยกไม่ถูกนะครับว่าอันไหนเกลืออันไหนน้ำตาลคือเราจะเนี่ยใส่
นะฮะ เหมือนกันคล้ายๆกัน
แล้วแก้วนี้มีน้ำเลย
แก้วนี้น้ำตาล
โอ้
ขอโทษที่ขำแรง
เออ แล้วไอคนที่อยู่ตรงกลางเนี่ยเหมือนเดิมเลยปิดตาไว้ปิดตาแล้วเราต้องรอให้พวกมันอะเจรจากันเสร็จก่อนว่าเฮ้ยมึงเกลือนะกูน้ำตาลอะไรก็เจรจากันไปพอกินเสร็จปุ๊บผมเปิดตามาก็ต้องดูแล้วว่าต้องทายต้องทายว่าเฮ้ยไอ้นี่เกลืออันนี้น้ำตาลถ้าทายผิดคนที่ทายผิดคือคนตรงกลางเนี่ยต้องกินโซยุโซดาแต่ถ้าคนตรงกลางทายถูกสองคนนี้จะต้องเป็นคนเคลียร์โซยุโซดานั่นแทนนะฮะนี่คือแก้วบทลงโทษ
อ่า โอ้
อาจจะครึ่งหนึ่งหรือน้อยหนึ่งไม่ต้องเยอะมาก
ใหญ่จังอะ
มากติกาก็จะประมาณคร่าวๆประมาณนั้นเดี๋ยวไปเล่นกันเลยนะฮะ
เออว่ะ
พอพอพอ เดี๋ยววางนี่โอ้ยนี่เอออย่างนี้ก็สวย
ไม่เหมือนแบบซี่ป่ะ
มา
เหมือน
ปักทูบเลย
เฮ้ย
บ่อยๆไง รู้ดี
มา มาเดี๋ยวตาแรกกูปิดตาก่อนไหนๆกูอยู่ตรงกลางแล้วปกติเขาว่าเราจีนกันไง
ถ้ากูตายไม่ต้องเอางี้
เอ้ยชอบกินเค็มนี่กู
กูไม่ได้ชอบขนาดนั้น
กูราดน้ำปลาเลยเออเดี๋ยวไปแบบไหว้เอาของไปทำด้วยไง
เออ
น้ำปลามาให้อะไรอย่างงี้เผื่อที่วัดเขาทำอาหารไม่ไม่ถูกปากมึง
ไม่เค็มนะ
เออไม่เค็มแน่
มึงเอามาเติมเอง
เลขอะไร
เจ็ดปี
ก็เรื่องจริงอ่ะ
เฮ้ย
จะแปดแล้วมั้งไงสัตว์
เฮ้ย
มา
เริ่มเลยเดี๋ยวเริ่มเลย
นึกว่าแบบทดลองวิทยาศาสตร์
เวทมนต์นะ
เอาอีกแล้วไอ้กูต้องมาแบบปวดหัวอีกแล้วว่าใครว่าใครทำอะไร
เดี๋ยวมึงตักให้กูแล้วกูตักให้มึง
ได้เลย
อยากให้มึงเปิดตามาแล้วตบมันยังไง
เออ
อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะ
อ่า
อ่า
กูตักให้มึง
อีไม่เอาก้อน
กูมองไม่เห็นนะแต่กูรู้สึกมันฮา
ก้อนเขียวยะ
อ๋อแล้วเปิดตาแบบ
มันบี้ก้อนอยู่
มึงก็ใส่เกลือมาเป็นก้อนเลยนะอุ้ย
อันนะจริงไหมเนี่ยมึงหลอกกูใช่ไหมไอ้เบนซ์
เป็นอยู่นู่น
ไม่รู้
นะ
อะไรวะ
หน้าโคตรเสีย
มันเยอะไปอ่ะ
เฮ้ยมันต้องให้อาการออกไงนะใช่ไหม
ใช่เพราะว่าถ้าเกิดน้อยไปเดี๋ยวอาการไม่ออกแล้วเดี๋ยวแบบมันจะทายากกันไป
เชี่ย
เชี่ย
หนึ่งสองสาม
อย่างเงี้ยนะอันแน่ เอาไปสองแผ่นเลย อ๋อจับมือ
อืม
กูว่าแค่นี้ก็สนุกแล้วนะ
เอาจริงปะเหมือนโดนทำโทษเลยเนี่ย
ไอ้ยังมันแย่จริงจริงอ่ะ ไอ้ยังไม่ถ่ายแล้ว ไม่ไหว
กูต้องทานแล้วใช่ไหม
ต้องถ่ายแล้ว
ผมขอไว้บอร์ดครับ
มึงมึงขอ
แฟนมันแพ้
ไม่เคยดูแฟนมันแท้เหรอผมขอไว้บอร์ดครับผมขอยืนยันคำตอบตรงนี้เลยผมค่อนข้างมั่นใจไอ้เบนเกลือไอ้ยิงน้ำตาลยืนยันคำตอบครับ
เป็นคำตอบที่ ผิดครับ
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
จริงดิโอ้โหมึงดู react ขนาดนั้นอ่ะ
ไอ้เหี้ย
จริงๆเลย
เฮ้ย
จริงๆ
กูนึกว่ามึงคือน้ำตาลนะไม่นั้นมึงคือมึงกินเค็มไงกูเลยแบบถ้ามันออกอากาศขนาดนั้นมึงต้องน้ำตาล
มันเกลือเพียวๆเลย
ขนาดกูกินเค็มอ่ะตอนนี้ลิ้นตรงกลางกูชาแล้วเนี่ย ไอ้ยี่มันชาจริง
เฮ้ยลิ้นมึงเลยนะ
ลิ้นชา
แล้วลิ้นมึงอ่ะ
กาแฟ
แล้วกูต้องขึ้นเทคอีกมึงลุกลุกไปไหนล่ะไอ้เหี้ย
เอาน้ำไง
ไอ้เม็ดเอาออก
เอ้ย
โอ้โห อเมริกาโน่เย็นไง
อืม
ร้านซูชิ ใครใครมาเปิดร้านเนี่ยเหมือนเข้าร้านซูชิเลยว่ะคำสมิดาคนละประเทศว่ะ
แล้วมึงใส่ที่คาดเหมือน
ใส่เอฟเฟกต์ใช่ปะดาบซามูไร
พุทธินจา
โอ้โหไอสัตว์ยุคไหน
เก่าจัด
ไอโฟนสี่
เออ
หนึ่งสองสาม
อ๋ออุ้ย
น้องอีกโปเลย
ไม่ใช่เหล้า
มองไม่ต้องแล้วพูดพี่เมาแล้ว ได้เหรอได้เพราะดูมึงแบบ
มัน มีโซดามา
ไม่ค่อยออกอาการมาก
บอกเลยตรงเนี้ยไม่ได้ ที่จริงตรงเนี้ยมันเหมือนโดนลงโทษ
เผื่ออันเนี้ยเออเผื่ออันเนี้ย
ไอ้เหี้ย
ดีกว่าสองสอง
ไอ้เหี้ยระวังไอ้เหี้ยเหมือนเป็นแผลแล้วนะ เหมือนมันกัดอ่ะเออ
เกลือไม่มีปากจะไปกัดได้ไง
เฮ้ย
มันมันมีโซดามาจางไง
อ่ะงั้นรอบต่อไปตักเพิ่ม
โอเคดีนะกู
ใครใครต่อ
กูไม่นั่งตรงกลางแล้ว
ใคร
อ่ามึงต่อ
ดูดิว่าตรงไหนมันหนักกว่า
อันนี้นวัตกรรมใหม่นะไปพวกแบบบางแสนเนี่ยบูฮาวาย
เออ
แอปเปิลโซดานี่ร้านเรามึงดูเป็นคนพบเยอะสุดแล้วนะเอาละ
กระจอก
มีแมสมีสร้อยหนึ่งสองเนี่ยมีนาฬิกามีนี่อีก
กูไม่มีอะไรเลย
มีมาสายอีก
อะไรอ่ะ
เลด
เฮ้ย ไหน
ถูก
เฮ้ยยัง
โหยยังไม่เห็นข้างๆไงสัสไม่เห็นแค่ตรงหน้า
มองไม่เห็นแล้วจริงๆใช่ไหมนี่นี่กูชูนิ้วอะไรอยู่
ชูอยู่เหรอ
เออเนี่ยกูชูอยู่นี่
นิ้วโป้ง
เฮ้ยถูกไอเนี่ย
จริงปะเนี่ยใช่เหรอ
มีฉลับมานิดนึง
มา
มา
ฮะ
ยัง
อ่า
เฮ้ยตักให้ตัวเองเลยเหรอ
เอาแน่นอนเอาเลยเพื่อนไอเบนซ์อยู่น้ำตาลหกเฮ้ยแต่ปกติไอเห็นกูเห็นขาวๆอย่างนี้กูเคยเห็นมึงอยู่นะแบบ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่เคย
โอ้กูหมายถึงนี่เป่าฝุ่น
อ๋อ
อะไรอย่างงี้แล้วกันไม่ให้ฝุ่นเข้าจมูก
เออ อ่าแล้วพูดครับแล้วพูดนะครับ มา
สามสองหนึ่งแล้วเปิดผ้าใช่
ชนชนแก้ววะอันนี้แล้วแหละของอ่ะ
สามสองหนึ่ง สามสองหนึ่งแล้วเปิดผ้าใช่
เออ
เออสามสองหนึ่ง
โอ้โหเคี้ยวดังกรอบ โอ้โหนิ่งกันที่ไหน ติดปาก อะไรติดปากอ่ะเย้ยมองไม่ทัน ผมขอชันสูตรศพหน่อยได้ไหม มันบ้วนแล้วอ่ะไอ้เหี้ยนี่ทนได้วะ โอ้ยเหี้ยแห้งแล้วไง โอ้ยร้านเพิ่งเปิด
เน้นสุดไม่เน้นส่งพี่
เขาพูดว่าได้ไอ้นี่มันนิ่งจังวะต่างกับเมื่อกี้ปะต่างกับที่มึงเล่นรอบแรกปะ
ต่างต่างหวานหวานเท่ากันเลย
มากูว่า
ถูก
ยัง
ยัง ต้องคืนเลยเหรอ
เฮ้ยอ่ะงั้นกูว่ามันน้ำตาลมึงเกลือ
นี่ยังคำตอบไหม
ยืนยัน
เปลี่ยนได้นะ
ไม่เปลี่ยน
เอาจริงนะ
จริง
มึงก่อนเลยเว้ย
ไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์
มึงกลืนลงไปทำไมอ่ะ
ไม่มึงจะพูดทำไมว่ามึงกลืนเลยเหรออ่ะกูก็กะเนียนๆกูแบบไอ้อิงรู้แล้วว่ากูกินเค็มได้กูกะแบบเนียนๆเลย
กูก็ตกใจไง ไม่น่าเลยกูก็ตกใจไงเห็นในเม้งกลืน
เพราะไอ้แม่งมันน่าจะกินน้ำตาลได้ปะวะ
กูกินได้ทุกอย่างกับเพื่อนบนโลกอ่ะ
ก็เชื่ออันนี้ก็จริง
กูกินได้
แต่กูจับได้ตรงไอ้เบนซ์ได้แหละเพราะมันมันชอบพูดตรงมันชอบพูดตรงข้ามที่มันกินอย่างที่มึงเล่นกับกูรอบแรกเมื่อกี้มึงบอกว่าเทเกลือใช่ปะ
เออ
มึงก็กินน้ำตาลตั้งแต่มะนาวแล้วมันชอบโกหกแบบตรงข้ามกับที่มันไอ้เนี่ย
เออความจำดีจำได้ทุกคนเลยนะที่แบบผ่านเข้ามาแบบ
อ่ะกิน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 
โอ้ย
บอกเลยเมื่อกี้มันมันมันเป็นคนลินเองด้วยนะ
ใช่
เป็นคนลินเองด้วย
ลินเองด้วยอยากกินลินเอาอยากเมาลินเอง
เอ๊ะ เหมือนมันเมาจริงอะเขาพูดเยอะใช่ไหม
ไอ้เหี้ย
เมาเครื่องเทศอะไรสัส
เอาถังขยะมาเลยถังขยะมันได้
เพื่อนกูกลืนทำไมกูจะกลืนไม่ได้วะ
แต่สีมันเข้าคอ
เออ
เอ้ยแต่ถ้าพูดกันตามตรงอ่ะมันไม่แย่
เนี่ย
กูรู้สึกว่าถ้ากินเกลือเพียวๆมันแย่กว่า
แต่เมื่อกี้เหมือนกูบีบโชยุเยอะไป ลืมนึกไงว่าตัวเองเผื่อตัวเองโดนด้วย
ไป
เอาโชยุมาตั้งก่อนโดนแบน
โอ้
เยอะกว่าเมื่อกี้เหรอ
น้องโซดาน้อยไป
ใช่ไหมไอ้เหี้ยกูกินไปได้ไงเนี่ย
อุ้ย
อ้าวกูบีบเต็มที่เลย เพราะเห็นไอ้เมงกินได้ไงกูก็เลยใส่เต็มที่ไปเลยได้ยิน ตามกูละ
ไอ้เหี้ยภาพตอนมสี่มห้าเข้ามาในหัวเลยตอนปรุงตอนปรุงก๋วยเตี๋ยวตอนเรียนหนังสืออะ
เออ
ไอ้อิงนี่อย่างนี้เลยบีบเมื่อกี้เลยมันจะมีเพื่อนอีกคนหนึ่งเป็นชื่อของผู้ชื่อแล้วกันชื่อฟาร์ม
ชื่อฟาร์ม
และตัวนี้จะเป็นคนโดนแกล้งประจำ
โดนโดนเลยเออ
ไอ้อิงท่านี้เมื่อกี้เลยบีบน้ำปลาน้ำปลาเพียวๆเลยเดือดเลียวน้ำปลาใส่ชามเพื่อนคนนั้นอะแบบพูดแบบเมื่อกี้เลยอะเหี้ยภาพแม่งมาเลย
อืม
เฮ้ยพี่ปูขอเพลงนึง
เป็นเพราะฉันฝันถึงเธออะไรอะ อะไรก็ไม่รู้
ยังพยายามเล่น
คิดใหม่หมดเลยมา สอง ฮะ
จังหวะดีจังวะเนี่ย
เอายังเอายัง
กูกูขอปรึกษาก่อนนะปะล่ะ
ได้ดีได้
เออเออสองชั่วโมง
เฮ้ยคือนานไป
อ่ะเหลือให้สองวินาทีเอเคอิงเกลือกูน้ำตาล
ฟังจากเสียงแล้วอันเนี้ยน้ำตาลลงไปประมาณสี่ร้อยห้าสิบสองเม็ด
อ่ะหมดแล้วเหรอ
ไม่พูดต่อ
ไอ้เหี้ยกูก็รอ
รอ
ก็ก็เห็นว่ามันมีสองฝั่งก็รอแบบเออเผื่อมาอีกฝั่งนึง
ฝั่ง ฝั่งนี้ยังไม่ได้ยินเลย
มันเทเสร็จแล้ว
เอาเทแล้วเหรอ
เออ
ทำใจแป๊บนึงอย่าเพิ่งรีบ
กูก็ลุ้นเนี่ย
สงสัยไหมอ่ะกินติดกันสองรอบ มาสามสองหนึ่ง
เอายัง ลองมองขึ้นไปบนฟ้าเฮ้ย
อยู่ไหนไหนเอาเลย
ขอยืนยันคำตอบไอ้เม้งเกลืออิงน้ำตาล
ยืนยันคำตอบไหมครับ
ยืนยันคำตอบครับ
มีสิทธิ์เปลี่ยนนะฮะ
ไม่มีสิทธิ์ผมไม่เปลี่ยน
มึงดูบทลงโทษด้วยนะมึงดูบทลงโทษด้วยนะครึ่งแก้ว
ผม มั่นใจ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
<laughs> จะถูกแล้วแหละไอ้เหี้ยก็มีอยู่สองคนก็ต้องห้าสิบเปอร์เซ็นต์แน่ใจ
แน่ใจ
หยิบแก้วกลางเลย แล้วยื่นไปให้อิง
ย่า อุ้ยดูดูครบสามคนเลยนะอันนี้แฟร์ๆเลย
แต่กูโดนสามแก้วแล้ว
เมาแย่
เฮ้ยมึงกลืนเหรอ
เกินดิ
ไอ้เหี้ย
เหี้ยโคตรใจ
อยากกินลิ้นเอาอยากเมาลิ้นเองเอ้ย
ภาพมาเลย
อุ้ย
โอ้โห
มาแล้วลุงได้ปะ
แล้วไหน
ร้านไหนเปิดมึงวะ มึงซื้อแซลมอนมาก็ได้อยู่
ปิดหมดแล้วใส่เกลือเพิ่มไหมล่ะ
โอ้โห อะไรก็ได้นะที่ไม่ใช่สาดไปประตูเหมือนไอ้เบนซ์อ่ะ
หนึ่งสองสาม
เลยลำบากพวกกูต้องไปเช็ด
อันนี้กลิ่นอยู่นานนานกว่ามะนาวอีกนะ
ยังอยู่ด้วยกัน
ไอ้เหี้ยเป็น super splash เลยที่เขาลงลงมา กรึบไปเลยอย่านะมึงเออกลืนไปกลืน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 
พวกกูกลืนกันหมดนะเว้ย เฮ้ย เฮ้ย
จำได้ไงวะสามขย้อน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเมาแล้วกลับบ้าน
นี่ไอ้พวกเด็กหัดดื่มเป็นงี้แหละ
เออ
ดูพี่ไอ้น้อง
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
เดี๋ยวดู
เออ
พี่คอแข็งเหล้าขาว
เฮ้ย
คอยาวเหล้านอก
เฮ้ย
คอกระจอกกินไวน์
เฮ้ย
คอสบายกินโค้ก
เฮ้ย
คอสกปรกกินทุกยี่ห้อ
เอา
หมดแล้ว
โอ้ เป็นไงแก้วแรกกับแก้วนี้
แก้วมึงหนักสุดเพราะแก้วมึงอ่ะไม่มีโซดาเลย
ใช่ เออนิดเดียวเอง
อันนี้ยังพอมีโซดาเยอะอยู่
อืมได้อยู่เหรอ
ได้ แต่อันนี้ก็ขอขึ้นคำเตือนโตๆเลยว่าห้ามไปเล่นกันเองนะอันนี้เพราะว่าเกลือก็อันตรายต่อไต
อย่า ต่อไต
น้ำตาลก็อันตรายต่อเบาหวาน
อืม
อันนี้ก็มีโซดาก็กัดกระเพาะเกลือก็เค็มเหมือนกันก็ตายนะฮะขึ้นคำเตือนโตๆสำหรับน้องๆที่เอาไปเล่นกันนะฮะ
ใช่
ว่าอย่าเล่นดูกันก็พอ
อย่าเล่นใช่
สำหรับคลิปนี้โดนกันทั่วหน้าแล้วกูโดนเยอะสุดด้วยกูกินทุกตาทุกราวกูโดนหมดตั้งแต่กูนั่งนะ
กินทุกแก้ว ใช่
กูบอกเลยนะร้านเนี้ยอย่ามาแดก เค็มชิบหายสงสัยเมาไงพ่อครัวเมาจะจะเทเหล้าเองเทน้ำปลาข้างๆ
ชงไม่เป็นคนเหมือนกันบาร์เทนเดอร์โยนปุ๊บลืมดูน้ำปลาแท้
เออ
แม่งเอ้ย
ชงซะเข้มเลยเฮีย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปแล้ว
อะไรด้วยครับ
ปวดท้องเลย
โมโม